ค่ะวันนี้นะคะเรามาโรงแรมนะคะเดี๋ยวเราจะ
ที่มีขวดน้ำอยู่ข้างใน
นี่สวนน้ำเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดู
ไปไปเปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะเป็น
เริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่ มีเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ มีแก้วยาวอยู่ตรงนี้นี่มีกระ
โอเค
นี่มีอันนี้ด้วยนะคะ
บัวด้วย ต่อไปค่ะ
เป็นต่อ
จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะนี่
ต่อไป
นี่อันนี้เด็ดที่สุดเลยค่ะอันนี้เด็ด
นี่ นี่เป็นแบบเตียงสองชั้นนะ แค่คู่ เตียงสองชั้นนะคะ ไว้ไว้ไว้
ไป
ไปละ นี่ค่ะเรายังไม่เปิดแอร์
เสร็จแล้ว
เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นมีอ่างจากุซซี่ด้วยนะคะ
นี่ นี่
เดี๋ยวเข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะมีอ่างจากุซซี่ด้วยค่ะอุ้ยทำไมหมอนไม่รู้ นี่
มีนี่ด้วยไม่รู้อะไร
กันลื่นปูพื้น
เราปูพื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเลย
ไป
ไปต่อที่ห้องรับแขกค่ะ
ต่อที่ห้องรับแขกนะคะ
นี่ ใหญ่มากดูห้องนอนอีกห้องนึงกันค่ะ
เรามาดูห้องนอนอีก เรามาดูห้องนอนอีกห้องกันนะคะ
เบา
นี่นะคะนี่เป็นแบบนี่เราเตียงนุ่มๆนะคะ
โอเคค่ะ
เราจะพาไปออก วิวตรงไหนก็
ปิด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 
ๆล็อกทำไม
ดึงดึง ด้านด้าน ประตูนี้เปิดไม่ได้ เราไปอีกประตูหนึ่งกันนะคะ นี่เดี๋ยวฉันนำกันเลยค่ะ
นี่มีไดร์เป่าผมด้วยนะ
นี่นะคะมาตามมาเลยค่ะ
สี่ล้อแดงคันเล็กๆเขาเรียกรถตุ๊กตุ๊กภูเก็ต ก็มีครอบครัวชาวอิสราเอลเขามาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยเขาก็นั่งรถตุ๊กตุ๊กที่ว่าเนี่ย ไปเที่ยวชม
เฮ้ยป๊า
วิวต่างๆ
วิ่งเลยค่ะ ทุกคนแสงแดดก็ใช้เยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูสวนว่ายน้ำ
เอาหันหน้ามาหน่อย ว้าวหน่อย
ว้าว
มีใหญ่ไหมคะ มีโซนเด็กโซนผู้ใหญ่ ให้เลยนะคะแยกให้ไม่เปียกด้วย
บ๊ายบาย พอละ
ไปค่ะ ลงไปกันค่ะ ขอตัวไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วลงไปเล่นกันนะ บ๊ายบาย ต้องไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน บ๊ายบาย